เมย์
คนกำลังเข้าด้ายเข้าเข็มจะโทรมาจิกอะไรนักหนามารความสุขจริงๆ
นั่นใครพูด
อยากถอนมั่นเขาใจจะขาดแต่ก็โทรมาเขาดึกดึกดื่นดื่นแบบเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าจับปลาสองมือหรือเปล่าคะคุณณัชชา
คุณจะทำบ้าอะไรของคุณเนี่ยเมย์
เมธินี
นี่
นี่พี่วัดกำลังกกนางเมธินีงั้นเหรอ ต่อหน้าคุณพ่อบอกว่ารักเรามาก แต่ลับหลังไปกกผู้หญิงไปทั่ว เลว เลวมาก
ทำแบบนี้เดี๋ยวนัทก็จะมาแหกอกผมว่าคุณหรอก
มาก็มาสิเมย์ก็มีมือมีเท้าเหมือนกันตบมาตบกลับไม่โกง